ปืนสั้นจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กระบอก และปืนยาว หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย กระบอก รวมกว่า สามหมื่น กระบอก ภายนอกเป็นปืนที่มีสภาพเก่าผุพังและขึ้นสนิม แต่เบื้องหลังของอาวุธปืนเหล่านี้ ล้วนมีคดีติดไกลปืน และใช้ก่อเหตุอาชญากรรมมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ปี ถูกนำมาเผาทำลายในโรงงานหลอมเหล็กย่านสมุทรปราการ ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยวิธีการเผาจะนำอาวุธเทลงในภาชนะ จากนั้นแม่เหล็กจะทำการดูดอาวุธปืนลงในถังโลหะ และนำเข้าเตาหลอม เผาทำลายด้วยอุณหภูมิความร้อนสูง ก่อนอาวุธปืนจะถูกแปรสภาพเป็นเหล็กเส้น นำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมต่อไป
ที่ผ่านมาเนี่ยก็สะสมมาหลายปียังไม่มีการทำลายนะครับ ก็ถือโอกาสทำลายซะในปีนี้ก็เลยเป็นเวลา สิบสาม ปี ก็เลยทำให้มีจำนวนอาวุธปืนทั้งปืนพกสั้นแล้วก็ปืนยาวจำนวนมากหน่อยครับ ปืนของกลางทั้ง สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ กระบอกนั้นเนี่ยจะหลอมกลายเป็นเหล็กแล้วก็เป็นเหล็กแท่งต่อไปนะครับ
อาวุธปืนทั้งหมดเป็นของกลางที่สิ้นสุดคดีและศาลสั่งริบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนถูกนำไปเก็บไว้ที่คลังเก็บอาวุธ กองสรรพาวุธตำรวจ สำหรับขั้นตอนการคัดแยกอาวุธปืนของกลางก่อนเผาทำลาย แบ่งเป็นอาวุธที่สามารถนำไปใช้ในราชการต่อได้ อาวุธปืนนำไปใช้ในกรณีศึกษา อะไหล่วัสดุอาวุธปืนบางส่วนนำไปใช้การได้ และอาวุธปืนที่มีสภาพเก่าผุพัง เผาทำลายทิ้งโดยทุกขั้นตอนตั้งแต่การขนย้ายจนถึงขั้นตอนเผาทำลาย จะมีคณะกรรมการตรวจนับจำนวนเซ็นชื่อ และปิดผนึกลังสามชั้นทุกใบอย่างเข้มงวด ขณะที่การเผาทำลายอาวุธปืนของกลาง จะถูกบรรจุในลังทั้ง แปดสิบเก้า ใบ ต้องถูกตรวจสอบอีกครั้ง ว่ามีรอยแกะหรือการชำรุดฉีกขาดหรือไม่ เพื่อความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ เจษฎานภาพรถ่ายภาพ อนุสรายินดีสุข ทีมข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน